สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม SA LEN กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำให้ลูเดียสของผมนะครับแร่ต่ำกว่า 100 นะครับผมซึ่งการที่เราจะแร่ให้มันต่ำกว่า 100 เนี่ยทุกคนเราต้องมีเกียร์ลดแร่ 3 ช่องนะครับผมก็คืออะไรก็คือช่องหลังนะครับผมหนึ่งค่านะ แล้วก็ตรงกลาง 1 ค่า แล้วก็ option ช่องหลังอีก 1 ค่านะผมรวมกันเป็น 3 จุดนะครับผมก็คือลดแร่ 3 จุดนะ ซึ่งจะเป็น combo ลดแร่ที่โหดสุดมากเลยนะทุกคนอ่ะก็คือเซตนี้ก็ผมก็ได้ดัดแปลงนะผมเนื่องจากผมไม่มีเกียร์ 7 ดาวนะ ช่องกลางผมก็เลยใส่เป็นรองเท้านะครับผมแต่ว่าค่า status อะไรเงี้ยมันก็โอเคนะผมอ่ะก็ แต่ว่าเซตนี้ข้อเสียเลยนะครับผมก็คือค่าหลบ skill มันจะไม่ร้อยนะทุกคน แต่ว่า ก็มันก็แลกมาเนาะแลกมันจะน้อยมากๆเลยนะทุกคนอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการคำนวณการลดแร่ละกันนะทุกคนอ่ะโอเคนะ ก็ผมจะเริ่มจากตรงนี้ละกันทุกคนก็ทุกคนมาดูตรงนี้นะ คือเกียร์ของเราเนี่ยมันจะมีลดแร่อยู่ 3 ช่องใช่ไหมทุกคนอ่ะ ก็นี่นะลดแร่ช่องกลางนะผม 37.8 นะครับทุกคนแล้วก็คือ มันก็คือการที่เราเอาค่าลดแร่ทั้งหมดมารวมกันนะครับผม แต่อย่าเอาค่าลดแร่ประจำเดือนนะผมค่าลดแร่ประจำเดือน ไม่สามารถเอามารวมได้นะทุกคนไม่งั้นค่ามันจะเพี้ยนนะคือค่าลดแร่ประจำเดือนเนี่ยเอาไปลบทีหลังนะทุกคนอ่ะ ก็รวมค่าเกียร์ก่อนนะครับผมช่องกลาง 37.8 นะครับผมช่องหลังก็ 17.8 นะครับผมอ่ะก็บวกไป 17.8 เป็นค่า option นะแล้วก็ ค่าเกียร์ 30% ก็บวกกันได้ 85 นะครับทุกคนอันนี้คือค่าลดแร่ที่มาจากเกียร์นะครับผมอ่ะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคนก็บวกค่าลดแร่จากสมบัติด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งก็ขอตีไปเลขกลมๆแล้วกันเพราะว่าค่าลดแร่จากสมบัติมันเป็นจุดทศนิยมเนาะแต่ว่าผมขอตีไปกลมๆ 9 แล้วกันนะครับทุกคนอ่ะก็รวมกันเป็น 94.6% นะครับผมแปลว่าอะไรแปลว่าเราสามารถลดแร่ได้ 94.6% นะครับผมโอเคจำเลขนี้ไว้นะทุกคน 94.6 นะครับผม ก็แร่ของลูเดียสอยู่ที่ 1,390 นะครับผมก็ลบ 94.6% นะครับผมก็จะเหลือแร่อยู่ประมาณ 75 นะครับผมแต่ว่าเลขมันจะไม่ตายตัวนะครับผมมันจะห่างประมาณนิดๆหน่อยๆนะประมาณหลักหน่วยนะผม ก็นี่นะครับผมคำนวณมาแร่ประมาณ 75 นะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเล่นจริงนะครับผมว่าแร่จะ 75 จริงไหมนะทุกคนก็เดี๋ยวผมขอทดสอบที่ด่าน stage หลักก่อนละกันนะครับ โอเคนะครับผมก็ผมก็ได้มาเล่นใน stage หลักนะครับผมตอนนี้แร่รูเดียส 71 นะครับทุกคนคือแร่สุดมากเลยนะทุกคนแร่ 71 นะคือแร่เราอ่ะมีประมาณ 5,000 กว่านะแต่ว่าตัวเนี้ยใช้แร่แค่ 71 อ่ะทุกคนต่ำกว่า 100 อีกอ่ะคือใช้แร่น้อยมากๆเลยนะทุกคนก็ ถือว่าเป็นแร่ที่โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันจะลดได้เยอะขนาดนี้นะทุกคนอ่ะ ก็สำหรับลูเดียสนี่ skill ของลูเดียสจะโยนกลุ่มหลังด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอปล่อยไปนะคือดัตมันมาแย่งงานอ่ะทุกคน skill 1หรือ skill 1นะครับผม skill 1ลูเดียสเนี่ยคือมันจะยิงไปนะ cooldown 7วินะครับผมแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 350 จุดนะผมแต่ว่ามันโยนกลุ่มหลังนะทุกคนก็คือตีไปสักประมาณ 700-800 ทุกคนประมาณ 600-700 นะคือความไกลมันนะทุกคนแต่ว่ามันจะกว้างแค่ 350 จุดนะคือมันโยนกลุ่มหลังนะครับผมแล้วก็ cooldown ต่ำมากนะครับผมแค่ 7 วินาทีแต่ว่ามันไม่ยกเลิกอมตะนะผมอันนี้คือเป็นข้อตินิดนึงนะทุกคนอ่ะส่วน skill 2ก็เป็น skill buff ปกติเลยนะbuff สะท้อน damage แล้วก็เป็น buff heal เลือดนะครับผมสามารถไปเล่น guild raid ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรูเดียสนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะสำหรับตัว damage ธาตุน้ำนะผมด้วยความที่มีค่าโจมตีสูงนะผมค่าเลือดก็ถือว่าใช้ได้นะแถมระยะยืนก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งละกันที่ค่อนข้างครบเครื่องทาง status นะผมskill ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับทีมนะผมไม่ว่าจะเป็นความสามารถ hyper skill damage หรือว่า skill buff ให้ทีมนะครับผมสำหรับรูเดียสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่น stage หลักกันสักนิดหนึ่งละกันนะครับทุกคนก็อยู่ที่มาร์ส3นะครับทุกคน ก็ขอรีหาทีมนิดนึงนะครับผมคือการที่เรามี ranger แร่น้อยๆเนี่ยทุกคนมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลืองแร่ในการปล่อย ranger นะทุกคนยิ่งสมัยเนี้ยมันมีพวก combo ต่างๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัดแร่ตัดเกิดหรือว่าเพิ่มแร่หรือว่าเพิ่ม cooldown ranger อะไรเงี้ยการที่เราแร่กว่า ศัตรูจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบนะผมการที่เราแร่น้อยๆเนี่ยจะเป็นผลดีกับทีมเรามากเลยนะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเราจะเจอทีมแบบไหนผมไม่ว่าจะเป็นทีมแบบโอ้ combo ตัดแร่ตัดเกิดอะไรอย่างเงี้ยการที่เราแร่น้อยๆไว้ก่อนก็จะดีมากๆเลยนะผมแต่ว่าก็ต้องคำนึงปัจจัยหลายๆอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นด้านการหลบ skill หรือว่าการปล่อย ranger นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดแร่เราน้อยก็จริงแต่ว่าการปล่อย ranger ของเราเนี่ยมันนานนะผมมันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ เต็มที่นะครับผมหรือว่าคือแร่เราน้อยก็จริงแต่ว่าค่าหลบ skill อะไรเงี้ยมันไม่ถึงอ่ะทุกคนปล่อยไปมันก็โดนยิงตายนะทุกคนก็แนะนำให้ค่าหลบ skill เกิน 80 แล้วกันเนาะทุกคนก็จะเป็นผลดีมากๆเลยนะครับผมเราก็ต้องคำนึงถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะผมไม่ว่าหลบ skill ค่าเลือดค่าโจมตีอะไรต่างๆนะครับผมก็ถือว่า สำคัญมากๆเลยนะผมก็ทุกคนคือผมโดนตัดแรกเนี่ยผมก็ไม่กลัวนะเพราะว่า ลูเดียสของผมแร่71เจสสิก้าของผมแร่100กว่าๆนะผมคือแบบดัตแร่700เอลซ่าแร่400นะทุกคนถือว่าเป็นประโยชน์กับทีมผมมากๆเลยนะผมไม่ต้องใช้แร่ธาตุเยอะในการปล่อยตัวละครนะครับผมดูดิทุกคนชนะแบบง่ายดายเลยนะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้คือผมลืมคำนวณค่าลดแร่ประจำเดือนนะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปคิดใหม่กันดีกว่าทุกคน โอเคนะครับผมก็เครื่องคิดเลขกลับมาใหม่แล้วนะทุกคนเอาใหม่นะทุกคนคือลูเดียสเนี่ยมันลดแร่94.6 ใช่ไหมครับทุกคน 94.6%นะคือแร่จะเหลือประมาณ 75 นะครับผมถ้าเกิดเป็นเดือนของลูเดียสเนี่ยเราจะลบอีก 30% นะทุกคนคือถ้าเกิดเราลบ ลดแร่จากค่าเกียร์ค่าสมบัติอะไรเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เราจะมาลบกับ buff ประจำเดือนนะทุกคนแต่ว่าขอเน้นย้ำนะว่าเป็นแค่ buff ประจำเดือนนะถ้าหมดเดือนนั้นไป buff นั้นจะหายเลยนะทุกคนก็ buff ประจำเดือนจะอยู่กับตัว collabo ในเดือนนั้นนะครับผมเดือนนั้นๆนะตัว collabo อื่นไม่เกี่ยวนะทุกคนแล้วก็อยู่แค่1เดือนนะระยะเวลานะทุกคนอ่ะก็วิธีการคิดก็หลังจากที่เราลบเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาลบอีก 30% นะครับผมเป็นค่าจากประจำเดือนนะทุกคนอ่ะก็จะเหลือแร่ประมาณ50กว่านะทุกคนถ้าเกิดลูเดียสของผมเนี่ยอยู่ในเดือนของลูเดียสนะและลูเดียสจะอยู่แค่ประมาณ50กว่านะทุกคนถือว่าน้อยแบบน้อยมากๆอ่ะคือ 1% ของแร่ที่เรามีอยู่อ่ะทุกคนคิดดูดิคือแร่ผมมีตันอยู่เท่าไหร่นะ5,000 กว่านะทุกคนคือแร่50หน่วยอ่ะคือ 1% ของ 5,000 อ่ะทุกคนเราใช้แร่แค่ 1% ในการปล่อยลูเดียสเนี้ยคือจะประหยัดแร่ทีมเราได้มากเลยนะทุกคนอ่ะแต่ว่า ทั้งนั้นก็ต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นตามที่ผมบอกไปนะหลบ skill พลังโจมตีเลือดอะไรเงี้ยมันก็ต้อง balance กันนะผมมันสำคัญมากเลยนะไม่ใช่แค่ว่าจะลดแร่อะไรอย่างเดียวนะครับทุกคนอ่ะโอเคผมมาเจอทีมตัวบินนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมมีตัวกันบินถึง2ตัวนะ สำหรับ ตัวหมากรุกนะผมตัวกันบินธาตุไฟนะผมก็อยากจะปั้น max อยู่นะทุกคนแต่ว่า ก็ไม่มีกบนะครับทุกคนเปิดได้เอลซ่าก็เลยปั้นเอลซ่าก่อนเลยนะทุกคนเพราะว่า เอลซ่ามันเป็นตัวเก่งมากๆเนาะทุกคนอ่ะโอเค ผมจะชนะไหมเนี่ยทุกคนเกมนี้นะ ก็มารอลุ้นกันนะครับผมเจอตัวบินด้วยนะทุกคนอ่ะก็ผมจะพยายามเล่นให้ถึงที่สุดละกันนะครับ โอเคคือแรกผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะทุกคนผมจะมีปัญหาตรงที่ ranger ของผมเนี่ยมันค่อนข้างเปราะบางนะผมหรือว่าแบบการแพ้ธาตุอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะก็เรื่อง combo อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ยังไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นนะผมอาจจะยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะอย่างเกียร์อะไรอย่างเงี้ย7ดาวก็ยังไม่ full team นะครับทุกคนก็ยังขาดอยู่บ้างนะครับผมก็ต้องรอคริสต์มาสนะครับผมเพื่อกระดิ่งนะ อย่างตัวชนของทีมผมหลายๆตัวเงี้ยไม่ว่าจะเป็น บอสเคดุริยางนัตสึเอเลนหรือไม่ก็เมลิโอดัสเนี่ยก็ยังขาดเกียร์ที่ดีอยู่นะทุกคนก็ยังต้องการเกียร์ limited เกียร์7ดาวอยู่นะครับทุกคนเราก็จะหากันเรื่อยๆนะครับผมโอเคก็น่าจะชนะได้อยู่นะเนื่องจากเจสสิก้าของผมเป่ารัวๆเลยนะผมดูดิทุกคนโอ้โหคือ skill เจสสิก้านี่มันเก่งมากเลยนะทุกคนเป็นตัวธาตุแสงที่ผมแนะนำให้ทุกคนหามาใช้นะทุกคนใครไม่มีนี่คือต้องหามาให้ได้นะทุกคนเพราะว่ามันแบกทีมเรามากๆเลยนะครับทุกคนยิ่งใครที่มีเกียร์แบบพร้อมด้วยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะทีมเราจะยกระดับเลยนะครับผมคือมันเก่งมากๆเลยนะสำหรับเจสสิก้าแสงนะผม โอเคสำหรับลูเดียสก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละครับเนาะก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะผมวันนี้ก็มาทำให้แร่ของลูเดียสเนี่ยต่ำกว่า100นะผมก็คือทำได้นะทุกคนทำได้ แทบจะทุกตัวในเกมนะแต่ว่าขอแค่เรามีค่าเกียร์ลดแร่สูงๆนะผมลดแร่3จุดขึ้นไปนะทุกคน3จุดนั่นแหละก็บอกสมบัติอีกก็เป็นประมาณ4จุดนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้แหละครับเนาะสำหรับลูเดียสแร่ต่ำกว่า100นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ